ทำนายดวงชะตาโชค กราฟยามตกฟากแบบง่ายๆนะครับสิบสองราศีนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้เป็นช่องดาวจรนะครับ ช่องดาวจร เราเกิดยามตกฟากอะไรเราก็เริ่มอันนี้ยามตกฟากราศีตุลนะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยา ถ้าเราเกิดธนูก็ธนู มังกรกุมมินเกิดราศีเมษกับเมษพฤษภามิถุนาเรียงไป เสร็จแล้วให้ให้เราไปดู ดาวจรปัจจุบันนะ วันนี้วันที่ยี่สิบสองมกราคมหกห้า เลขสองนี้อยู่ราศีสิงห์ เลขเก้าอยู่ราศีพฤกษ์ เลขราหูอยู่ราศีพฤกษ์ ดาวมฤตยูอาเพศอยู่ราศีเมษ ราศีกุมในเลขห้านะมังกรเจ็ดกับหนึ่งธนูสามสี่หก ทีนี้เราเรามาดูช่องชะตาจรนี้ช่องนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะ วาสนาทรัพย์มิตรญาติที่อยู่ที่อาศัยทรัพย์สินเงินทองบริวารบุตรการเสี่ยงโชคศัตรูคู่เคาะศัตรูคู่แข่ง หนี้สิน อุปสรรคอันนี้คู่คู่กรณีคู่สัญญาหรือแฟน หรือกิ๊กนี่โรคภัยไข้เจ็บมรณะปาฏิหาริย์เปลี่ยนแปลงลี้ลับ สิ่งที่คาดไม่ถึงของเก่าของแก่โลกของวิญญาณ ความดี ทางไกลวัดวาอาราม ผู้หลักผู้ใหญ่เกียรติยศชื่อเสียง การงานกรรมเก่า ลาภความหวังวินาศเสื่อมถอยลี้ลับปิดบัง ทีนี้เรามาดูยามตกฟากถ้าเราเรายามตกฟากราศีตุลเราใส่ตรงนี้ตุล ช่องนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงวาสนาทรัพย์มิตรญาติบริวารศัตรูคู่โรคภัยความดีการงานลาภนะแต่ช่องนี้ เลขประจำชะตานี้ตุลนี้หกพิจิกสามธันวาห้ามังกรเจ็ดกุมแปดมีนห้าเมษาสามพฤษหกเมถุนสี่กรกฎสองสิงห์หนึ่งกันสี่ ใครเกิดยามตกฟากอะไรก็นำขึ้นต้นอันนี้ เลขนี้เลขช่องนี้ไม่เปลี่ยนนะประจำราศีถ้าเราเกิดราศีตุลก็ตุลขึ้นต้นตุลาพฤศจิกาธันวาราศีพฤษก็พฤษภามิถุนากรกฎาไปนะถ้าตรงนี้ขึ้นต้น ทางนี้ก็ขึ้นต้นเหมือนกันเหมือนกันนะสองช่องนี้ ทีนี้เลขประจำชะตา เราก็จะ ดูว่าถ้าเราดูวาสนา เราดูเลขหกนี่ ลากขึ้นไป อ่าตกช่องมิตรเลขหกมันอยู่ราศีธนูไง ถ้าถ้าดูทรัพย์ก็เลขสามลากขึ้นไป อ่าเลขสามอยู่ตรงนี้ก็มิตรเหมือนกัน ถ้าเลขอันนี้เลขอะไรอ่าเลขห้า เลขห้านี้มิตรลากขึ้นไปอ่านี่ห้ากลุ่ม ก็อยู่บริวาร ทีนี้มาดูเลขเจ็ดมังกรญาติ ลากขึ้นไปอ่าเจ็ดญาติเหมือนกัน อ่ามาดูบริวารลากขึ้นไป ตกโรคภัยเนี่ย ศัตรูก็ลากขึ้นไปอ่านี่ไงศัตรูเลขห้าเหมือนกัน อ่าคู่อยากดูคู่ก็เลขสามดึงเข้าไปให้มันเหมือนเลขข้างซ้ายมือ อ่าตกมิตร ความดีความงาม ลากขึ้นไป ตกมิตร ทีนี้เรามาดูอะไรการงานลากขึ้นไปเลขสองนี่ไง อ้ออยู่ลาก เรามาดูดูลาภตกอะไรตกตกญาติ วินาศวินาศตกอะไรลากขึ้นไปอ้าวเลขเหมือนกันตกเลขมิตร ทีนี้เรามาดูว่า ช่องไหน อ่าอย่างอย่างช่องนี้เกี่ยวกับญาติที่อยู่ที่อาศัยทรัพย์สินเงินทองตกลาภแสดงว่าดีช่องนี้เกี่ยวกับมิตรสหายการเงินอ่าการเงินคู่ครองคู่สัญญา และความดีวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ามีโรคภัยวินาศอยู่ด้วยแสดงว่าช่องนี้ไม่ค่อยดีอันนี้ทำนายแบบง่ายๆนะครับ ถ้าอายุอายุเรานับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบสอง แล้วก็เริ่มนับใหม่ อายุตกช่องไหนสมมติตกช่องนี้ยี่สิบสี่แล้วก็ลากดูเลขประจำราศีนี้สี่วินาศลากขึ้นไปตกเลขนี่เหมือนกัน ก็รู้ทันทีอันนี้ดูแบบง่ายๆนะครับขอบคุณนะครับโชคดีปีเสือครับ